ฉันแช่งผีจ้ะทุกคน ทุกคนเคยไปนอนโรงแรมแล้วโดนผีหลอกไหม เรื่องเนี้ยเราอะเพิ่งนึกได้นะ มันเรื่องเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วได้แล้วล่ะ คือว่าที่ทำงานของเราเนี่ยนะเขาอะจัดสัมมนาที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวเขาใหญ่นั่นแหละ อืม เอาจริงๆ คือบรรยากาศของเขาอะที่โรงแรมนะมันสวย มันเป็นสไตล์แบบวินเทจมากเลยนะ แล้วก็ ต้นไม้ ใบหญ้า สนามหญ้าแบบเขียวชอุ่ม แล้วก็ช่วงนั้นมันเป็นฤดูฝนด้วยที่เราไปอะ คือแบบสวยมาก แล้ว คืนแรกอะมันไม่มีอะไรหรอก คือว่าเราอะ ได้นอนกับพี่คนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันนั่นแหละ แต่ว่า เรื่องมันพีคตรงที่เรา มาคืนที่สอง พี่คนนั้นอะเขากลับก่อน เพราะว่าเขามีธุระอะไรกันอย่างนี้แหละ แล้วเราต้องนอนห้อง ที่โรงแรมคนเดียว ปรากฏว่า ในคืนนั้นน่ะ เราก็นอนคนเดียวใช่ไหมไม่ได้คิดว่ามันจะเจอนะ แต่ อาบน้ำแต่งตัวแล้วนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนที่นอนนี่แหละ แล้วก็แบบ สักพักหนึ่งใช่ไหม คือด้วยความที่แบบมันก็กลัวระดับหนึ่งอะเนาะ เราก็เลยเปิดไฟนอนเลย ไฟห้องน้ำก็เปิดอะ ไฟบนหัวเตียงเราก็เปิด เปิดมันทุกไฟเลย นอนเล่นโทรศัพท์ไปสักพักหนึ่ง ปรากฏว่า ไฟมันดับ แล้วมันก็เปิด ดับแล้วก็เปิดอยู่อย่างนั้นแหละ ในใจเราก็คิดว่าเอาละเว้ย ทำไงดี ใจหนึ่งก็คิดดีนะ บอกตัวเองว่า เออ โรงแรมมันแบบ เขาน่าจะไม่มาเปลี่ยนไฟมั้ง ไฟมันคงนานแล้ว แล้วเราก็บอกว่า มันก็ติดติดดับดับอยู่อย่างนั้นน่ะ เราก็เลยแบบ โมโหแล้วนะ ก็เลยแช่งผีจ้ะ ฉันแช่งผีจ้ะทุกคน ฉันบอกว่า เนี่ย ถ้าไม่หยุดนะ ฉันจะแช่งไม่ให้ไปผุดไปเกิดเลย เออ ฉันก็พูดไปอย่างเงี้ย แล้วสักพักหนึ่งมันก็ หยุด พอมันหยุด โอเค มันหยุดแล้วใช่ไหม ฉันหลับต่อจ้ะทุกคน <laughs> ถ้าเป็นทุกคนนะคะ ทุกคนจะทำยังไง ระหว่างนอนต่อหรือว่าจะไปนอนห้องเพื่อนห้องอื่น แต่ฉัน เลือกที่จะแบบ นอนในห้องนั้นต่อ แต่ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังนะ เพราะว่า ไม่รู้สิ ไม่รู้จะเล่ายังไง แต่อันเนี้ยเพิ่งนึกขึ้นมาได้ ก็เลย อยากลองเอามาเล่าให้ทุกคนฟังดู อยากรู้ว่าเวลาทุกคนไปนอนโรงแรมอะค่ะ เจอสถานการณ์อะไรบ้าง แล้ว ที่เราเล่ามาเนี่ย มีคนทายถูกไหมคะว่าโรงแรมไหนที่เขาใหญ่ ยังไงลองคอมเมนต์มาดูนะ บ๊ายบายไปแล้วทุกคน